อ่ะโอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ trick trick เล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะในเรื่องของการตีโจทย์ อย่างเช่น อ่ะให้แนะนำเนาะแนะนำเวลาเวลาที่เราทำโจทย์เนี่ยเราดูเราดูโจทย์ก่อนนะครับ โจทย์ถามอะไรนะครับ โจทย์อ่านคร่าวๆนะครับแล้วมาดูคำตอบ ว่า คำตอบมีอะไรบ้าง อย่างโจทย์ข้อนี้ คำตอบคือเปอร์เซ็นต์ถูกต้องปะ เนี่ยคำตอบเปอร์เซ็นต์หมดเลย ดังนั้นโจทย์คือหาอะไรที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ พอมาอ่านโจทย์เนี่ยมันบอกว่าจงหาอัตราผลตอบแทนที่คาดหวังเนาะอัตราผลตอบแทนที่คาดหวังของกลุ่มหลักทรัพย์จากข้อมูลดังต่อไปนี้ ซึ่งถ้าเรามาดูโจทย์ต่อเนี่ย มันไม่มีถามต่อว่าจากกลุ่มหลักทรัพย์ อย่างเช่นเงินฝากประจำได้เท่าไหร่มันไม่มี ดังนั้นเนี่ยจากกลุ่มหลักทรัพย์จากข้อมูลดังต่อไปนี้แสดงว่า โจทย์เนี่ยมันหาหมดเลยเนาะมันหาของทั้งหมดเลยหุ้นสามัญตราสารหนี้เงินฝากประจำเนาะทีเนี้ย ถ้าเราดูคร่าวๆเนี่ย เราอาจจะมองว่าเฮ้ยก็เอาเอาเฉลี่ยดิเอาเปอร์เซ็นต์มาเฉลี่ย ก็น่าจะได้ตรงนี้แล้วนะครับ วิธีเฉลี่ยเนี่ยก็เหมือนเวลาเรา retention บ้านเนาะอย่างเช่นแบบสำนักงานใหญ่เราให้มา สองจุดแปดเก้า แล้วก็มาบวก สองจุดแปดเก้า ในปีที่ สอง เราบวกปีที่ สาม ได้อะไร ห้า สมมติ ห้าจุดหนึ่งเจ็ด เนาะหารสามอ่ะสมมติได้ สามจุดห้าศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งวิธีนี้มันใช้ในกรณีที่ จำนวนเงินด้านหลังเนี่ยมันเท่ากัน แต่รอบนี้เงินด้านหลังเนี่ย นะครับแต่ละหุ้นอ่าหุ้นสามัญตราสารหนี้เงินฝากจะไม่เท่ากัน ดังนั้นเนี่ย ใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองลองคิดเล่นๆเนาะถ้าเอา สิบ บวก ห้า บวก สองจุดห้า มันจะได้เท่าไหร่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดจุดห้า หาร สาม มันจะได้ ห้าจุดแปดสาม เนาะโอเคเนี่ยไม่มีคำตอบ แต่จะบอกว่าพอเป็นของจริงเนี่ย สอบจริงเนี่ยมันอาจจะมี ห้าจุดแปดสาม มาหลอกเราดังนั้นเนี่ย ให้จำเลยนะครับจำเลยให้แม่นให้ให้แม่นที่สุดเลยนะครับทุกข้อมันมักจะมีตัวเลขที่มันสามารถคำนวณได้แล้วมาหลอกเรา ถ้า ถ้า point หรือโจทย์มันเนี่ยมันไม่มันคือยอดมันไม่เท่ากันมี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 อะไรสักอย่างสามอ่ามีมีเกิน สอง ขึ้นไปเนี่ยอัตราอะไรสักอย่าง สอง ตัวแล้วมีเงินที่ไม่เท่ากันเนี่ย ต้องหาแบบนี้นะครับโอเค หายังไง อันดับแรกเนี่ยมันบอกหุ้นสามัญ สิบเปอร์เซ็นต์ของ สี่แสน เรามาหาก่อนว่า สิบเปอร์เซ็นต์ของ สี่แสน ได้เท่าไหร่นะครับจำสูตรได้ปะเปอร์เซ็นต์น่ะ การหาเปอร์เซ็นต์น่ะถ้าถ้ามองด้วยตาเปล่าคืออะไร ถ้ามองด้วยตาเปล่าคือ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยของ สี่แสน มันคือ สี่หมื่น เนาะ นะครับถ้ากดในเครื่องคิดเลขก็คือเอา สี่แสนเนี่ยไปคูณ สิบ นะครับ แล้วก็กด เปอร์เซ็นต์แล้วก็กดปุ่มเท่ากับ มันก็จะได้ สี่หมื่น เนาะลองกดดูนะครับ ลองกดตามดูนะครับ อ่ะ หนึ่งแสนห้าเปอร์เซ็นต์ก็ ห้าหมื่นอ่ะห้าพัน แล้วก็ ห้าแสน นะครับ กดเครื่องหมายคูณในเครื่องคิดเลขนะครับ เรามีเปอร์เซ็นต์แล้วเรามาหาตัวเลขเนาะเราก็ใช้คูณเอา ห้าแสนคูณ สองจุดห้า กดกดปุ่มเปอร์เซ็นต์ กดเครื่องหมายเท่ากับเท่ากับเท่าไหร่ หมื่นสองพันห้าร้อยป่ะ อะโอเค ทีนี้พอเราได้ทั้ง สาม ตัวมาแล้วเนี่ย สาม ตัวเนี้ยถ้าเรา ถ้าเรามองสูตรว่า เอ้ยกำไรอ่ะเหมือนเราซื้อคริปโต ยอดหนึ่งเนี่ยแล้วเราได้กำไรมาเท่าหนึ่งอ่ะเราจะหาว่าไอ้กำไรที่เราได้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะเนี่ยเหมือนกันเลยก็คือสูตรกำไรหารทุนเนี่ยเราได้คำตอบมาแล้วว่า เนี่ยไอ้สี่แสนเนี่ยที่เรา ซื้อหุ้นสามัญได้ สิบเปอร์เซ็นต์เราได้กำไร สี่หมื่น ตราสารหนี้ได้ ห้าพัน เงินฝากประจำได้ หมื่นสองพันห้าร้อย เนาะก็เข้าสูตรกำไรหารทุนเลยเพราะเราจะหาเปอร์เซ็นต์ถูกต้องปะเราจะหาเปอร์เซ็นต์ เนาะ ทีนี้การหาเปอร์เซ็นต์คือกำไรหารทุนกำไร สี่หมื่นห้าพัน หมื่นสองพันห้าร้อย เอามาบวกกันสิคะ สี่หมื่น นะครับ บวก ห้าพัน บวก หนึ่งสองห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ได้เท่าไหร่นะครับได้เท่าไหร่เอ่ยนะครับ นะขอลองบวกกันนะ ห้าพันสี่ บวก หนึ่งสองห้าศูนย์ศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ศูนย์ บาทนี่คือกำไรแหละเราได้เราได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตัวแล้วคือกำไรเนาะกำไร ทุนเท่าไหร่นะครับทุนเท่าไหร่ ทุนก็คือทั้งหมดเพราะว่านี่มันคือกำไรของทั้งหุ้นสามัญตราสารหนี้ฝากประจำดังนั้นทุนคือ สี่แสนบวก หนึ่งแสนบวก ห้าแสนครับ เท่าไหร่ สี่แสนบวก หนึ่งแสนเป็น ห้าแสน ห้าแสนบวก ห้าแสนเป็น หนึ่งล้าน หารทุน หนึ่งล้านนี่ไงเรามาหาเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ ได้ วิธีการกดในเครื่องคิดเลขคือกด ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ถูกต้องไหมที่สอนไป หาเปอร์เซ็นต์กำไรหารทุนสูตรกำไรหารนะครับกำไรคือ ห้าหมื่นเจ็ดพัน หารทุน หนึ่งล้านครับ กดในเครื่องคิดเลขตามนี้เนาะ กดหารกดหนึ่งล้านกดปุ่มเปอร์เซ็นต์แล้วก็กดปุ่มเท่ากับ โจทย์คำตอบคือ ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค ตอบขอไข่ถูกต้องปะ แค่นี้นะครับประมาณนี้เนาะ